ครับสวัสดีครับเนาะมื้อนี้พาพี่น้องมากินซอยจุเนาะคืออยากพี่น้องเอ้ยเนื้องามๆเลยครับมื้อนี้เนื้อสดๆเลยนะครับเขียงเนื้อบ้านขอนแก่นเขาเด้อพี่น้องมาสิซอยเนื้อนะครับมื้อนี้เบิ่งเสือนี่พี่น้องเอ้ย คักขนาดเลย มีดกระย่านเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ครับ เสือ เต็มๆเลยพี่น้อง เบิ่งที่ล่ะ เอาสิซอยเนื้อแล้วครับเนาะมื้อนี้ อื้อหือ นี่นะครับกึดๆเลยพี่น้องเอ้ย งามคัก บ่แม่นมันนะครับตัวนี้เป็นเสือนะครับ ตัวนี้เป็นเนื้อสันนะพี่น้องเนาะ เนื้อสันแดงปุยเลยโอ้งามคัก งามขนาดเนาะพี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวแต่งลายก่อน โอ้โหคักขนาดเลย หอมห่วยๆเลยพี่น้องเอ้ย มาแซ่บๆพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องไปสู่ขู่สุขคนนะครับมาพบมาพอกับช่องจ่าชาติทุ่งกุลาคือเก่านะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับมันวันเสาร์เนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ไปไสพี่น้องมื้อนี้ก็เลยไปได้เนื้อมานะครับจากบ้านขอนแก่นนะครับ เป็นเนื้อเขียงเนื้อคุณพ่อกำนันเขานะครับปากทางบ้านขอนแก่นนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มานำเสนอเป็นเมนูนะครับเนื้อเสือนะครับเสร็จแล้ว เนื้อเสือโอ้พี่น้องเอ้ยผมซอยไปเนี่ยแล้วนะครับเนาะนี่ก็สิประมาณนี้นะครับเสือ งามๆเลยนะครับมื้อนี้ ก็ที่เด็ดนะครับเป็นเจียวเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ที่เด็ดก็เป็นนี่นะครับเนาะ เป็นบีอ่อนเด้อพี่น้องเด้อหอมๆเลยมื้อนี้ ครับก็มีเนื้อเสือนะครับแล้วก็เนื้อสันนะครับเนื้อสันก็ งามๆพี่น้องเนื้อบ้านเฮาเนาะครับเนาะนี่ตอนงามๆเลยนะครับ เอานะครับกับผักแก้มก็สิมีมะระนะครับมี หอม มีผักสะเดามีบักแตงนะครับมีถั่วพูเนาะพี่น้องมีพริกมีกระเทียมเนาะพี่น้องเนาะ ตับมื้อนี้ก็สดๆเด้อพี่น้องเด้อตับนี่เด้อนี่ ผ้าขี้ริ้วพันตับอยู่ดอกครับมื้อนี้ก็มีกระเทียมเนาะพี่น้องเสืองามๆเนาะพี่น้องเนาะมาแซ่บๆน้ำกันคือเก่าแล้วครับสำหรับจ่าชาติขออนุญาตได้พี่น้องเด้อสำหรับจ่าชาติก็บ่ต้องบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะ อืม น้ำไม่ต้องหรอก เดี๋ยวท้องร่วง <laughs> เอามาแซ่บๆกันพี่น้องมาเนี่ย คำแรกแหกมันเอาเสือก่อนเนาะ โอ้เจียวพี่น้องเอ้ยเจียวประเภทแบบสูตรเข้มข้นเลยพี่น้อง คุณน่ะ กิมขึ้นเหนียวตุยๆเลยพี่น้องเอ้ย มาแซ่บๆกันนะครับเด้อพี่น้องสู้ทุกคนนะครับก่อนที่แซ่บก็ฝากเข้าไปกดติดตามเพจนะครับจ่าชาติทุ่งลาพาแซ่บด้วยพี่น้อง เป็นกำลังใจให้จ่าชาติอีกช่องทางนึงนะครับเนาะ อืม มะระขี้นกพี่น้อง ว่าสิบ่กินอะไรพี่น้องคิดอยากนะครับ เนื้อ อืม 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 น้องฝากพ่อไปย่างเอาไปเผาครับ อืม มีแต่แนวหวานๆพี่น้องเอ้ย เบิ่งเสือ อือหือ สะเดา หน้าหนาว ตามฤดูกาลนะพี่น้อง อืม อืม ไปขี้เดียวพันตับจังหน่อยกันนะ เอ้ยสามสิบกีบพี่น้อง ตุยเจียวคักๆแน่ๆเนาะมาแซ่บๆกันพี่น้องเอ้ย อืม อืม กึดกึดกึดหวานขนาดพี่น้อง อืมอืม พระเอกของงานเฮา เนื้อเสือมันงามไปเลย อืม ผักกระเดาก็ซื้อมาแต่น้ำเพิ่นละพี่น้องเอ้ย โอ้ ทั้งดอกไหม สดขนาด อืมอืม ตุยเข้าไปเจ้ามือเฮ็ดเหนียวๆให้ฟังเนาะ อืม ต้องเสือ ก็คักคนแล้วจริง มาละพี่น้อง <coughs> เงินกำลังพอดีกินนะพี่น้องนะ ตุยเจียวเข้าไปเลย อืม อืม ค่าขนาด อืม หมักลิ้นฟ้า ว่าน ไอ้ไส้เพิ่นโทรมาขอเมนู ซุปหน่อไม้พี่น้อง หาหน่อไม้บ่ทันได้อยู่ ขอโทษขออภัยเด้อจ่าเฟิร์ดครับ อืม ยำบ่แหลกพี่น้องเลียเลียเลียแล้วก็อื่นเลยเนื้อมันจังซั่นล่ะครับ เดี๋ยว สีเนื้อ เป็นยังไงจะว่า พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย ตัวผู้อยากเกียร์ตัวนี้ เตียง เสียงไปทางหลังอยู่ หอมเจียวเพียพี่น้อง อืม เสือห้องไห้ เป็นหยังคือได้เอิ้นเสือห้องไห้พี่น้อง โอ้สงสัยหมดสิกัดได้พี่น้องเลย เยี่ยม ก็สิบ่เหมือนที่พี่น้อง อืม นั่งขวยหมดคักๆ เมื่อคืน ไปลอยกระทงมาพี่น้อง <laughs> ลอยไปเดี๋ยวข้าวหนึ่งกระทงจมน้ำ <laughs> ตอนนี้ก็ว่าสวย <laughs> เสือ งามๆ อืม หมดหมด อืม แม่ครัวก็เอาเนื้อขึ้นหม้อไปพี่น้องเอ้ย อันเพิ่นเอาเนื้ออันที่ผมซอยออกไว้ อันแต่งเนื้อไว้พี่น้อง เลยเราสิลืมเอาขึ้นมานำ มีแต่มันครับ ตับหวาน หย่อนลงเลย อืม อืม ยากแต่น้ำหมดพี่น้อง <laughs> นั่งขวยหมด เสือห้องไห้ ตบท้ายเลยมาละ ขวยหมดพี่น้อง <coughs> ครับเรียบร้อยครับพี่น้องถือขวยหมดกับพวง กะ สำหรับวันนี้นะครับจ่าชาติทุ่งกุลาครับมานำเสนอเป็นเมนูซอยจุนะพี่น้องเนาะ เนื้อนะครับเชียงเนื้อเห็นเนื้องามเห็นนะครับมาจากบ้านขอนแก่นนะพี่น้องเนาะ ปากทางบ้านขอนแก่นนะครับเอ่อ บายพาสวาปีนะครับร้อยเอ็ดวาปีนะพี่น้องเนาะอยู่ฝั่งขวามือห่างจากเลยประมาณสี่ห้ากิโลนะพี่น้อง อยู่ฝั่งขวามือนะครับคุณแม่เราใจดีนะพี่น้องเนาะ ก็ฝากร้านเนื้อพนักนะครับเนาะ ครับสำหรับวันนี้นะครับการกระทำใดว่าจาใดที่จ่าชาติทุ่งกุลาเฮ็ดบ่ถึกนะครับก็ขอโทษขออภัย พี่น้อง เอฟ ซี สู่ผู้สุขนะครับเนาะ ลิ้นอาจสิรั่วจังหน่อยพี่น้องสำหรับวันนี้ก็จ่าชาติลาสิกล่าวเข้ามาสวัสดีครับ